ร่วมเปิดสมโมสรโดยบางกอกเฟอร์นิเจอร์แฟร์1-9ถึงกันยายนนี้ที่ Impact ฟอนครับ <c oughs> คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาไขาข้อข้องใจนะคะเรื่องของกลูตาไทโอน,นะคะ่ะสาวๆนุ่นๆหลายคนบอกว่าอยากจะขาวมีหลากหลายวิธีกลูตาไทโอนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ปลอดภัยจริงหรือไม่จริงทํำยังไง,งดีไขข,ข้อข้องใจกันคะ่ะจะได้ไขข้อข้องใจนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับในตามเว็บไซต์การบอกต่อโอโ้โหโฆษณาชวนเชื่อเยอะแยะมากเลยทีเดียวและโดยส่วนมาก แนวโน้มชักนําไปในทางที่ผิดด้วยนะครับมาคุยกับคุณหมอทัพแพทย์หิงนลินีไพบูลครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีค่ะคุณหมอคะองี้ต้องเริ่มต้นค่ะจากคําว่ากลูต้าไทโอนก่อนมันคืออะไรคะจริงๆแล้วเนี่ยกลูต้าไทโอนเป็น Natural Antioxidant นะคะ เขาไม่ใช่สารสังเคราะห์ทางเคมีอย่างที่หลายๆคนคิดกันนะนะคะหมายถึงว่าในร่างกายเราเนี่ยทุกๆเซลล์เนี่ยมีกลูตาไทโอนนะคะมีอยู่แล้วร่างกายเราเนี่ยสร้างเองได้และตามอาหารก็มีด้วยนะคะอาหารที่เราทานเนี่ยเป็นไข่เป็นนมเป็นผักผลไม้บรอกโคลี่ผักโขมเนี่ยมีทั้งนั้นนะคะแล้วจริงๆเนี่ยเขามีหน้าที่สําคัญอยู่3อย่างค่ะอย่างแรกเนี่ยก็คือเขาเป็นต้องเรียกว่าเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันความเสื่อมแล้วก็มีอยู่ในทุกแห่งของร่างกายโดยเฉพาะในสมอง ด้วยนะคะคนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่าช่วยเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหรืออิมมูนและอันที่3ก็คือ detoxification คือคทําลายสารพิษหรือว่าอะไรที่จะทําอันตรายต่อตับนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตับที่อาจจะถูกแอลกอฮอล์หรือว่าทานพาราเซตามอลเยอะๆหรือสารพิษเยอะๆมันไปทำลายตับใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยกลูตาไทโอเนี่ยเขาไม่ได้เอามาทําให้ขาวคะ่ะนะคะเขาใช้ในวงการแพทย์และที่ใช้แต่แรกเนี่ยก็คือรักษาคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเคอเห็น ผู้ใหญ่ที่จะบือสันสานนนะคะซึ่งเขาก็พบว่าคนไข้พาร์กินสันเนี่ยระดับของกูต้าเทโอนในสมองเนี่ยต่ำมากนะคะแล้วก็อาจจะมาช่วยดูเรื่องคนไข้ที่มีกล้ามเนื้อหัวใจตีบ ก็ไม่โอใจตายขอโทษค่ะเพราะว่าระดับของกลูตาเทนก็ต่ำด้วยแพทย์ก็เลยเอามาฉีดเพื่อเพื่อรักษาโแต่ทีนี้ผลพลอยได้เนี่ยฉีดไปคนไข้ทําไมขาวขึ้นเขาก็เลยมาทําการศึกษาเจาะลึกลงไปอีกแล้วเพราะว่าอ๋อหน้าที่ของเขาอีกอันหนึ่งก็คือว่าเขามีหน้าที่ต่อต้านเอ็นไซม์ไทโรซิเนสที่ทําให้เกิดเม็ดสีเม็ดสีที่ทําให้ผู้เรามีผิวสีมันจะมีอยู่สองชนิดนะคะอย่างนึงคือเป็นสีน้ําตาลดํานะคะก็เรียกว่าจะทําให้คนในผิวเข้มอีกอันนึงก็ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนปนสีชมพูชมพูเพื่อทำให้อย่ที่เกาหลีเกาหลีหน่อยอะไน,นี้ค่ะทีนี้ตัวตัวกลูตาไทาโอนเนี่ยจะไปยับย้างการสร้าง ไอเซลเม็ดสีที่เป็นน้ําตาลดำพอทานไปไอ้ตัวน้ําตาลดํามันสร้างน้อยลงไอ้ตัวสีชมพูอ่อนๆกับสีน้ําตาลอ่อนมันก็มากขึ้นผลก็คือคนไข้ก็จะขาวก็ขาวขึ้นที่นี้เนี่ยการใช้กรูตาไทโอนพอมาทําให้ขาวเนี่ยมันก็เกิดวิธีการนะคะเอามากินเอามาทานะคะทีนี้การเอามาฉีดทีนี้การฉีดเนี่ยก็เป็นการฉีดที่ตอนนี้ต้องยอมแล้วว่าอันตรายมากนะคะถามว่าทำไมถึงอันตรายเพราะว่าเขาฉีดเข้าเส้นค่ะ เส้น,นเลือดเนี่ยเ,รเพราะถ้าฉีดเข้ากล้ามาันปวดค่ะนะคะ<ม>เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฉีดกันแล้วมีข่าวกันเนี่ยคือฉีดเข้าเส้นเลยนี่การฉีดยาเข้าเส้นเนี่ยไม่ว่ายาอะไรอย่างเงิร์ธนะคะมันไม่ควรจะฉีดในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ควรจะฉีดโดยบุคลากรที่ไม่ได้มีความรู้หรือผู้เชี่ยวชาญเ<ม>พียงพ,<ม>พอวันนี้เราฉีดกันในรถใช่ค่ะเพราะว่าคนเราอาจจะแพ้ได้อาจจะแพ้ตัวกูต้าไรโอนเองหรืออาจจะแพ้ สารที่เป็นต้องเรียกว่าสารวัตถุกันเสียอะไรอย่างเงี้ยนี่ถ้าเปิดแพ้มากๆแล้วเวลาฉีดมันเหมือนบูสเตอร์บูเสก็ไปในเลือดเราตรงเลยไปทั่วเลยถ้าเกิดแพ้นี่มันจะแพ้แบบอนาไฟลักติชอคคือช็อกเลยได้แล้วก็ก็คือช่วยไม่ทันแล้วถ้าไปอยู่ตามคอนโดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะที่มันมีรายงานค่ะว่าเคยมีคนช็อกแบบนี้ในต่างประเทศมีรายงานว่าฉีดเข้าไปแล้วตายวายทีนี้ อ,อยอไทยเนี่ยท่านก็เป็นเป็นกังวลซึ่งซึ่งซึ่งพี่เห็นด้วยนะคะคเห็นด้วยว่าเราไม่ควรปล่อยให้ประชาชนหรือคนที่ไม่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปฉีดสุ่มสี่สุ่มห้าหนึ่งคอนโทรโดสก็ไม่ได้จะใส่มากใส่น้อยอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเรียกว่าเป็นความเสี่ยงที่ ไม่สามารถจะช่วยแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีคือถ้า,าสมมติวะะ่าไปตามสถานพยาบาลอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยคือเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นคุณเชื่อใจได้แค่ไหนว่าสิ่งที่เข้ามาฉีดให้คุณเน่ะมันเป็นของจริงของปลอมมันอาจจะไม่ใช่กรูตาด้วยซ้ําไปอันนั้นเป็นหนึ่งอันอันที่สองก็คืออย่างที่คุณหมอบอกจริงอะนะค,คิดว่าเขาฉีดกูตาค่ะเพราะว่าเขาอยากจะให้ขาวแต่ว่า วัตถุดิบหรือว่าซอสของกรูตาเนี่ยมันก็มีหลายแห่งถ้าสมมติว่ากรูตาที่เป็นรับประทานเนี่ยนะคะจะปลอดภัยกว่า<ม>ยกตัวอย่างว่าถ้าผู้ผลิตกรูตาไทโอนที่อยู่ในฟอร์มรับประทานเนี่ยตอนจะขอจดทะเบียนออยอเนี่ยเขาจะต้องดูตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบว่าวัตถุดิบเนี่ยมีรายงานการการใช้ที่ปลอดภัยไหม,มไม่เกิดอันตรายหรือเปล่าแต่ว่ากรูตาที่เอามาฉีดเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน<ม>ฉีดมากน้อยแค่ไหนความสะอาดในการฉีดหรือสารปนเปื้อนมีน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะบรรยากาศรอบข้างสุขอนามัยทีสะอาดด้วยล่ะ ได้ว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะฟอร์มรับประทานจะเป็นฟอร์มที่ออยอไทยอนุญาตนะคะ,คะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมคือแต่ละโดสต้องไม่เกิน250มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ทานต้องเรียกว่าออจริงๆแล้วก็คือไม่ใช่ว่าทานมากๆวันละหลายๆพันมิลลิกรัมมันก็อันตรายได้นะคะ,ะในการ<ำ>ทานที่เหมาะสมก็คือน่าจะวันหนึ่งไม่เกิน500มิลลิกรัมอะไรแบบนั้นนะคะ,คะแล้วแบ่งต่อหนึ่งครั้งไม่ควรไม,ไม่ควรเกิน250 สองร้อยห้าสิบทานน้อยไปมันก็อาจจะไม่ได้ผลทานต่อน<ม>เนื่องกันไปเรื่อยๆระยะยาวมีผลยังไงไหมครับถ้าเป็นฟอร์มรับประทานยังไม่มีรายงานว่ามีอันตรายนะคะแล้วในเรื่องของความขาวก,ก็ดีใจนะคะเพิ่งเห็นงานวิจัยของทางคณะแพทย์ศาสตร์จุลานะคะอาจารย์จุลาทํางานวิจัยโดยใช้นักนิสิตแพทย์60คนคะนะคะใช้นิสิตแพทย์เป็นอาสาสมัคระค,ะค่ะแล้วก็ให้รับประทานกู้าไทโอนเนี่ยเช้า250มิลลิกรัมเย็น250ยมิลลิกรัมคือวันละ5 0 0ทานต่อเนื่องไปประมาณสอาทิตย์ ก็เพราะว่ามีผิวสีขาวขึ้นจากการวัดด้วยเครื่องวัดตรวจค่าสีผิว oh. นะคะ oh. แล้วสีผิวที่ขาวขึ้นก็เป็นช่วงที่ โดนแ <society. S 1> ดดอยอะอย่างที่หน้าที่แขนก็คือในแง่ของวิทยาศาสตร์เขาทดลองชัดเจนว่ามันไปเห็นผลแน่นอนดังนั้นเวลาเราเลือกเราก็ควรเลือกอะไรที่มันปลอดภัยกับตัวเราใช่ค่ะก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีออยอนะคะแล้วหลายคนสงสัยค่ะว่าพวกนี้บางคนเขาบอกว่าฉันผิวคล้ำทานไปแล้วจะกลับมาคล้ำใหม่ไหมอันนี้ไม่มีงานวิจัยนะคะว่าทานไปแล้วขาวแล้วหยุดกี่อาทิตย์มันถึงจะคล้ำต็ต้องเรียกว่ายังไม่มีงานวิจัยที่จะยืนยันแต่ถามว่าถ้าหยุดเป็นนานๆก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าจะกลับมาเป็นสีเดิมมันคล้ายๆกับว่าถ้าเรา ฝนตกเรากางร่มได้ไหมคะเราก็ไม่เปียกถ้าเราล่มออกแล้วไปตากฝนมันก็อาจจะเปียกอีกไรอ,อย่างเงี้ยประมาณนี้จริงจริงก็จะเห็นชั้นเลยเนะนี่ยผงขาวขาว่าเงี้ยไปเจอแดด มันก็ต้องถามอะกลับมาอยู่ในที่ร่มสักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ขาวอันนี้มันคือกลับสู่ผิวเดิมของเราจริงๆแต่ว่าคนที่ทานรับประทานกูต้าไทโอนอย่างปลอดภัยเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ใช่ว่าจะดำปีํามากมาเป็นขาวจั้วแต่มันอาจจะขึ้นมาได้ประมาณสัก2เลเวลนะคะแต่ว่าคือมันจะสว่างขึ้นด้วยด้วยการที่เม็ดสีชนิดดำเนี่ยมันน้อยลงแต่เม็ดสีชนิดน้ําตาลอ่อนอมชมพูมันมากขึ้นผิวใสก็คือดูผิวใสแล้วก็ดูผ่องขึ้นครับผมครับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องครับเพราะว่าด้วยนปัจจุบันนะครับตามข่าวคราวแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมีอีกหนึ่งครั้งที่ไปตามจับกันที่สถานที่จอดรถกลางห้างเลยอย่างใจที่ปวดไปที่คอนโดน่ากลัวมากเลยทีเดียวก็หมบอกว่าเป็นหัวอยากจะเอาเรื่องนี้มาฝากนอกจากที่คือคุณผู้ชมดูแล้วควรจะบอกต่อคนใกล้ชิดลูกหลานคือบางทีมันเป็นรู้เราไม่ได้รับิดใจร้อนอยากเข่าเร็วชีวิตเรามีค่านะคะเราไม่ควรที่จะไปเสี่ยงกับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย กรูตาไทโอนซีต้องอยู่ในที่ที่มีข้อบ่งชี้และอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูแลเราแม้แต่นในคลินิกของคุณหมอแท้ๆเนี่ยเรายังไม่อยากฉีดยาเข้าเส้นเลยนะคะ mm hmm. คลิยาอื่นๆนะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคนไข้เราช่วยไม่ทัน <c oughs> แต่ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลมีมีต้องเรียกว่ามีวิสัญญีแพทย์มีมีการช่วยเหลือที่ทันท่วงทีเนี่ยเราถึงจะฉีดยา <c oughs> เข้าเส้นยาเข้าเส้นไม่ว่าอะไรเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเพราะมันเร็วคะ่ะถ้าแพ้ก็เป็นแพ้เร็วทันทีมันเข้าไปเยอะและเร็วค่ะ ส่งตรงถึงหัวใจถึงแบบนี้มา <g ül> ว่าด,ดูแลตัวเองดีกว่านะคะ<ม>แล้วก็ดูแลอย่างเหมาะสมแล้วก็เลือกรับประทานในสิ่งที่มีผลิตภัณฑ์ที่มีออยรับรองนะคะ <c oughs> ในในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ผลที่เราได้รับเนี่ยหนึ่งเราจะปลอดภัย <c oughs> แล้วก็ได้รับในสิ่งที่ดีด้วยสุขภาพาก็ดี <c oughs> ใช่ค่ะอันนั้นสำคัญที่สุดเลยครับเพราะทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวเราเลือกเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณหมอครับค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะคะก่อนจะทำอะไรหาข้อมูลที่ดีก่อนนะคะตอนนี้พักกันก่อนสักครู่คาะช่วงหน้ากลับมาสุขภาพดีกันต่อค่ะผมรู้เลยว่าเธอคือคนที่ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแหมแต่คว่าจะใช่ยังยืนอยู่ตรงนี้แม้ว่าเหมือนไม่ีโอกาส่ กรกลูตาคือคิวมาซีมีกลูตาไทโอนที่ผ่านกรรมวิธีออกซิไดซ์ถึง250มิลลิกรัมหอมอร่อยดื่มง่าย,แล,าายแล้วคุณหลักอยากเป็นคนที่ใช่ของใครหรือเปล่ากรีนกลูตาคือคิวมาซีได้ลองแล้วจะรัก